ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ไม่มีเวลาให้ ฉันก็เลยไปขอคุณพ่อให้คุณมาทำงานวันเว้นวัน จะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวของคุณ
พลับพลึง แล้วถ้าเกิดคุณวินิตากับคุณแก้วพูดขึ้นมาบ้างอะ
ไม่เห็นจะยากนะคะ คุณก็แบ่งเวลาให้มันเท่าๆกันสิคะ จะได้ยุติธรรมทั้งคุณหญิงแล้วก็ทั้งคุณวินิตาคุณแก้วด้วย
แล้วเวลาของเราล่ะ
ไม่เห็นจำเป็น
คุณไม่จำเป็นแต่ผมจำเป็นนี่ คุณก็รู้ว่าที่ผมมาทำงานเนี่ยผมตั้งใจที่จะมาทำงานมากกว่าที่จะไปบอกความจริงแต่ทีแรก คุณอะไรยุ่งจนต้องทำให้ผมรับ
งั้นคุณก็ลาออกไปสิคะจะได้บอกคุณพ่อให้หาคนใหม่
งานยังไม่เสร็จผมลาออกไม่ได้หรอก
งั้นก็รีบๆทำให้เสร็จสักทีสิคะ
งั้นเรามาทำงานต่อกันเลยดีกว่านะ งานจะได้เสร็จเร็วๆแล้วผมก็จะได้แต่งงานเร็วๆ และเมื่อผมแต่งงานกับคุณนะคนอื่นก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาว่าผมอีกแล้ว เพราะผมจะมีครอบครัวเอง ถึงตอนนั้น ผมก็จะมีเวลาให้กับครอบครัวอย่างเดียว
อีกถ้วยไหมคะพ่อ
โอ้ยพอสามถ้วยแล้วจ้ะ ว่าคุณเธอจะออกกันมา โอ้โห
ก็กำลังเถียงเรื่องคุณหญิงอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ
นี่จะบอกให้ฟังวันหลังเนี่ยไม่ยากหรอก ชวนเธอมาด้วยเลย นะแล้ววันไหนที่ชวนเธอมาเนี่ยตอนเย็นเนี่ยก็พากันไปบ้านคุณวินิตลิลลี่ด้วยเท่านี้ก็เรียบร้อย
แหมพ่อนี่จัดสรรเวลาเก่งจังเลยนะคะ
นะ พ่อก็ต้องเรียนการบริหารเวลาจากคนบางคนเข้ามาสินี่บางคนนะพอคนออกจากบ้านหมดเนี่ยนะเขาก็รีบหนีออกมาทำงานแล้วก็รีบเลิกงานก่อนคนอื่นเขา แจ้นไปซื้ออาหารซื้อกับข้าวที่ตลาดแล้วก็กลับไปทำให้คนตั้ง4 คนกินยังทันกันอย่างอิ่มหนำสำราญคิดดูสินับภาษาอะไรกับไอ้เรื่องที่พ่อออกความเห็นเมื่อกี้ขี้ประติ๋ว
คุณเล่าเรื่องนี้ให้คุณพ่อคุณฟังหมดเลยเหรอ
ค่ะเฮ้ย แต่ไม่ได้บอกนะว่าเป็นคุณ ฉันนึกว่าคุณบอก คุณบอกว่าเป็นฉันไม่อยู่บ้านคุณหรือเปล่าเนี่ย
ผมก็นึกว่าคุณบอกอะ
ไม่ได้บอก พ่อคะ พ่อคะ
อะไรอ่ะลูก
แสดงว่าพ่อรู้ตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะ พ่อรู้ได้ยังไงคะ
อ้าว ก็ใครอะตั้งให้พ่อเป็นผู้ช่วยนักสืบอะ
พ่อคะพ่อนี่ร้ายที่สุดเลยนะคะ นี่มันรักพ่อละ
ก็แน่ละสิ ก็มีคนอื่นรักกันนี่พ่อก็หมดความหมายนะสิ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ